น้องตะวันปั่นยิ้ม
ดีค่ะ น้องตะวันเล่นอะไรคะวันนี้ ฮะ
เล่น
เล่นอะไรนะ อ่าหยอดเหรียญเลย
ทุกคนคะ
ค่ะ มา โอ้ว้าว โอ้ ด้วยความตั้งใจนะคะ ด้วยความตั้งใจ หมดเวลา
น้องด้วยนะเขาบอกว่าเออเออ
เหรอมันร้องว่ายังไงอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม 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 เนี่ยเขา บอกว่าโอโอ แม่ดู